ข้าพเจ้าชื่อนางทองเปิ้ลหงชูตา
อาว่ามาชื่ออะไร
ชื่อนางทองเปิ้ลหงชูตาค่ะ
นางทองเปิ้ล
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
คืออยากมาสื่อถึงแม่ค่ะ
จะมาถามถึงใคร
ถึงแม่ค่ะ
สื่อหาแม่ครับ
ถามถึงคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อแม่เล็กอาสาพนมค่ะ
แม่ชื่อเล็กเหรอ
เล็กอาสาพนม
ตายไปกี่ปีแล้ว
สองปีจ้ะ
แม่ตายไปสองปีแล้วตายไปตอนอายุเท่าไหร่
แปดสิบหกค่ะ
แปดสิบหกท่านเทวดานางเล็กผู้เป็นมารดาจากโลกนี้ไปแล้วสองปีตายไปตอนอายุแปดสิบหกอยากทราบว่าณเวลานี้นางเล็กอยู่ดีมีสุขมีทุกข์อย่างไรบ้าง
ชื่อเล็กใช่ไหมท่าน
นางเล็ก
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
ตายตอนอายุแปดสิบหกปี
แปด ค่ะ
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
สองค่ะ
สองปี
ตายไปสองปีแล้วใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
ติดติด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำแบบประเพณีบ้านพื้นบ้านนะคะ
ไม่ค่อยได้ทำ
ทำทำทำแบบ
ทำตามสาคนบ้านนอกครับผม
บ้านนอกอะค่ะ
ตามเทศกาลที่เขาทำกันก็ไปทำนิดๆหน่อยๆ
ไป ก็ไปวัดไปอะไร
ไม่ได้ทำทุกวี่ทุกวัน
จ้า
ไม่ได้เห็นว่าใส่บาตรทุกวันเป็นเรื่องใหญ่ ไหว้พระสวดมนต์ก็คงไม่ได้ทำ
ไหว้อยู่ค่ะไหว้อยู่ค่ะจ้า
ไหว้อยู่ตามอารมณ์
จ้า
หรือว่าทำทุกวัน
ไม่ค่อยทุกวันค่ะ
อันนี้คงไม่ทุกวันใช่ไหม
จ้า
ท่านเทวดา ตามประสาวิถีชีวิตชาวนาบ้านนอก ทำเล็กๆน้อยๆอาหารทำเท่าที่มีเทศกาล นอกนั้นก็ อยู่บ้านทำนาอาชีพฆ่าสัตว์เป็นอาหารณเวลานี้อยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้าง
ท่านเอ๋ยและเห็นเช่นนี้หนา อันมนุษย์เกิดมานี่แหละครับไม่มีธรรมะหนาอยู่ในใจ ยังไม่ใสเข้าใจถึงปัญญา ยังไม่รู้คุณค่าของธรรมะนั่นแหละหนอ ยังไม่เข้าใจสัจธรรมกันแหละพอ รู้แต่หนอเกิดมาทำมาหากินไป ยังไม่รู้การละวางการที่ใจ ยังไม่ใสการทิ้งไว้นั่นแหละหนายังห่วงแหนยึดติดอยู่แหละคราเมื่อตายไปหนาก็ไม่ได้ไปไหนนั่นแหละ
เกิดก็ไปเกิดที่กันดารไม่มีทะธรรมคำสั่งสอน เกิดมาแล้วก็ไม่มีใครอบรมสั่งสอน จนแก่จนเฒ่าตายไปก็ไม่มีใครชี้เส้นทางแห่งการ สร้างกุศลสร้างบุญพ้นทุกข์บรรลุธรรมไปทำกรรมอะไรไว้ถึงได้เป็นคนบ้านนอกปิดโอกาสรู้เรื่องราวแห่งพระพุทธศาสนา
ทำกรรมอะไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะ บางทีไม่ได้กรรมมากมายอะไรคราแต่บุญกุศลหนาไม่มีหนุนนำให้ได้ทำนั่นนะสิ
ไม่ชอบทำบุญไม่เห็นไม่เห็นความสำคัญของการทำบุญ และก็ไม่ได้ซึ้งในพระธรรมก็เลยต้องอยู่ในดินแดนแห่งความมืดบอดต่อไปใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยจึงแจ้งเลยให้รู้นั่นแหละนะเพราะเช่นนี้นี่แหละครับมนุษย์หนาจึงมืดบอดกันล่ะสิ
พวกอยู่ พวกอยู่ดินแดนห่างไกลพระพุทธศาสนาถ้าไม่เร่งทำบุญตอนนี้สร้างกุศลตอนนี้ตายไปอีกก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมืดมามืดไปอีกเลยนั่นแหละนะยิ่งมืดซ้ำมืดพออีกล่ะครับหากไม่เร่งเปิดใจหนาศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนนั่นเอ
พวกที่อยู่ธุรกันดารไกลพระธรรมรีบรีบสร้างบุญสร้างกุศลไปไหนไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์ช่วยได้ไหม
๋ย ใช่แล้วท่านเอ๋ยมันละกิเลสเลยนั่นแหละนะมันละกิเลสบ้างแหละครับใส่บาตรสวดมนต์หนาบ้างนั่นแหละอันมนุษย์มีแต่เอากิเลสเขามาหลอกตัวให้หลงเงานั่นแหละนะมีแต่อยากได้คดโกงก็เอาคราจึงสร้างบุญหนาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นกันนั่นเอ๋ย
อ้าวณเวลานี้นางเล็กต้องการอะไรบ้างลูกสาวอยากจะมาช่วยเหลือช่วยเหลือเท่าที่มีโอกาสแล้ว
ถ้าทำได้อยากให้หลุดออกจากตรงนี้แหละ ถ้าได้แก้แก้ไขนั่นแหละนะเพราะรู้จริงตั้งแต่เกิดมาแหละคราไม่มีใครหนาชี้ทางบอกให้รู้กันเห็นเขาทำก็ทำตามประเพณีเขาว่าดีก็ดีตามเขานั่นไม่ได้รู้เห็นเรื่องจริงสัจธรรมอะไรกันจึงให้นั้นไม่ได้รู้โง่เขลาเบาสิ้นดี
อ้าว เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว บัดนี้ลูกสาวจะขอช่วยเหลือแม่เล็กอย่างไรได้บ้าง
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยมาแล้วเลยให้รู้ดีกันเลยหนาลูกควรรักษาศีลส่งบุญให้แม่ด้วยนั่นแหละครับดวงวิญญาณหนาจะสร้างบุญด้วยกันนั่นแหละ
ค่ะ
อ้าวพร้อมหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
ต้องใช้เวลากี่วัน
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยให้รวบรวมได้เลยนั่นแหละหนาทั้งคนดวงวิญญาณมีบุญร่วมกันคราส่งผลหนาหกสิบวันได้ไหมเล่าแล
หกสิบวัน ได้ไหมได้เมื่อไหร่จ๊ะ
ได้เจ้าค่ะ ต่อเลยค่ะ
เริ่มเลย
จ้ะ
เริ่มเลย <laughs> งานต่อ โอเค ท่านเทวดาลูกพร้อมที่จะเริ่มทำให้แม่แล้วแม่ต้องการอะไรบ้าง
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ย ชุดขาวหนึ่งชุดเลยแหละหนา หนังสือสวดมนต์หนึ่งเล่มนั่นแหละครับผ้าไตรหนึ่งชุดหนาแค่นั้นนั่นแหละ สังฆทานด้วยท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละหนา สักสามสิบตัวก็ได้ครับ นี่แหละหนาจะหมั่นสร้างบุญกุศลไปต่อเอ๋ย
ได้ไหมลูกเอ๋ย
ได้เจ้าค่ะ
พร้อมลูกจะทำให้แม่ทุกรายการก็ขอให้บุญนี้ได้พ้นจากความยากลำบากอ่าเริ่มเลยไปได้อนุโมทนาด้วย
ขอกราบแม่ได้ไหมคะ
ขอกราบแม่ได้ไหมครับหลวงพ่อขอกราบเท้าแม่ได้ไหม
ฮะ แม่มาหรือเปล่าท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยนางไม่กล้าเงยหน้ามามองแล จึงขอแท้นอบน้อมนั่นแหละนะ เพราะตัวดำตัวเตี้ยตัวเบานั่นแหละครายังอายหนาไม่กล้าสู้หน้านั่นแหละเอ๋ย
อ่าแม่ก็รักลูกแต่เห็นว่าไม่เหมาะสม เพราะไม่ได้ทำบุญกุศลไว้มากมาย จึงเข้าสังคมชั้นสูงไม่ได้อย่าคิดว่าวิญญาณอะไรก็เข้าได้นะถ้าไม่มีบุญนี่มันก็เหมือนกับเข้าพระราชวังไม่ได้นะเข้าใจเปล่าตั้งใจทำให้เขา
จ้ะ เจ้าค่ะ
เขาจะได้มีบุญมีกุศลต่อไปอ่าเรียบร้อย